ป้อมผมแป๊บเดียวเนี่ยคนบอกว่าไหนมาทายเจ๋เบิ้งแน่ว่าสันว่า
อ๋อ
ว่าอยากเบิ้งแล้วรถแมคโคร
ไม่อยากออกอยากออกกล้อง
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ
ค่ะ
ไม่อยากออกซื้อ
ยินดีต้อนรับ
เดี๋ยว
เมื่อวานนี้ได้ข่าวว่าเจ๊ลุยหนักเลยบอก
เข้าสู่ช่อง YouTube ไอ้คำซิ่งครับ
โอ้ลุยแล้วเนาะ สงสารเขาเนาะ
อันนี้เคยจมมาก่อนหรือเปล่าเจ๊
ไม่เคยจมมีแต่ช่วยเขาไปช่วยเขา
นี่มาดู ตี๋เล็กครับ
อ๋อมีแต่เขาจมแล้วก็
สัมภาษณ์เจครับ
มีแต่เขาจมแล้วไปช่วยเขาแต่ไม่เคยจมเอง
แล้วมาเจอครั้งนี้
ครั้งแรกเลย
นี่ก็เป็นเจนะครับเจ้าของรถแมคโคร
แต่สมัยก่อนพ่อแก ทำมาพ่อเสียชวนแกทำมา30 กว่าปีแกก็ไม่เคยจมขนาดนี้นะ
ครับ มาแป๊บเดียวเนาะ
อันนี
ดูออก้
ถือว่าจมหนักสุดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จมหนัก
อืม
หนัก
หนักมาก
รถเจ๊มีทั้งหมด
สามคัน
3 คัน 10 ล้ออีก
ล้อสองคัน
2 คัน มีพ่วงด้วยไหมเจ๊
พ่วงมีแต่ก่อนมีอยู่ ห้าหกพ่วงแต่ว่าพ่วงแกขายออกไปแล้วมัน
พ่วง
งานมันไม่ค่อยมันไม่ดีเหมือนแต่ก่อนนะ
อ๋อ
แกก็เลยไม่มีรถพ่วงละ
เนี่ยพี่ตี๋เล็กก็สัมภาษณ์เจครับ
มีเหลืออยู่สองพ่วง
ทำกิจการพวก รับซื้อข้าวเปลือกอะไรพวกนี้บอก
ใช่แต่ก่อนแกรับซื้อ
เจก็น่ารักดีนะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำ นี่ก็ทำแต่แมคโครงานถนนงานบดอัดอะไร
งานหนองงานชาวบ้านรับหมด
ใช่ใช่รับหมด
รวมไปถึง ขุดตอยูคาก็รับ
รับว่าจะได้เงินรับหมด
นี่แหละครับ ว่าจะได้เงินนี้ทำหมด
เบื้องหลังการถ่ายทำจากคลิป
เยอะนะคะเดี๋ยวนะไม่
หลายๆ
ตี๋เล็กครับ
ทำ
คนนี่เอาเป็นตัวอย่างเลย
สัมภาษณ์เจ
เจ๊อายุเท่าไหร่แล้ว
25ค่ะ
25เอง
โอ้
แล้วเสียชวนอ่ะ
โอ้
เจชวนอายุ28จะ23
28อ๋อ
25
ห่างกัน 3 ปี
เรียกอะไรนะ
ค่ะ
เรียกว่าวัยรุ่นแบบอะไรนะวัยรุ่นพันล้านนู่นนี่
วัยรุ่นสร้างหนี้
วัยรุ่นสร้างหนี้
สร้างตัวแบบ
วัยรุ่นสร้างหนี้
วัยรุ่นพันล้าน
สุดยอดเลยอ่ะ เงินในบัญชีนี่ไม่ใช่เป็นร้อยล้านแล้วป่ะเจ๊
ติดลบติดลบเงินในบัญชีติดลบ
ติดลบ นี่เจ๊บอกใครประกาศใส่ฮัลโหลผู้ใหญ่บ้านนี่ก็ไม่มีใครเชื่อหรอกนะ แมคโคร3 คัน10 ล้อ10แล้วเมื่อก่อนก็มีพ่วงด้วยรับงานหมดเลยส่วนมากเจ๊จะไปที่ไหนบ้าง
ส่วนใหญ่ทำอยู่แต่แถวบ้านนะพี่ไม่ได้ไปที่อื่น
แถวบ้านแถวอำเภอ
ใช่ใช่ใช่
ตาพระยาเนี่ยบอก
ก็ตาพระยาโคกสูงอรัญนี่แหละใกล้ๆอยู่ในภายในจังหวัดนี่แหละไม่ค่อยได้ออกนอกพื้นที่หรอก
เสียชวนนี่เป็นคน ตาพระยา
ไม่คนโคกสูง
โคกสูง
ใช่ใช่
โคกสูงนี่เป็นอำเภอบอก
อำเภอค่ะติดกับตาพระยา
อ๋อโคกสูงสระแก้ว
โคกสูงสระแก้ว
แล้วเจ๊ล่ะ
นี่ก็ อยู่อำเภออรัญแต่ว่าก็ห่างกันไปแค่ประมาณ10 โลเหมือนเป็นเหมือนเป็นพื้นที่ติดกันอะ
อรัญญประเทศ ครับ อ๋อหนุ่มสาวบ่าวชายแดน มาเจอพบรักกันตอนสมัยเรียนม.5
สมัยเรียน
อ้าวเจ๊อยู่ม.5 เสียชวนเขาต้องจบแล้วดิ
แกไม่ได้ทำงานแล้วเอ้ยแกไม่ได้เรียนแล้วตอนนั้นนะแกทำงาน
อ๋อ
แกเรียนจบแค่ปวชเองแกก็ออกมาทำงานช่วยที่บ้านแต่ก่อนแกก็ช่วยพ่อทำไง
ครับ
ทุกวันนี้ก็ ออกมาทำเอง พ่อแกก็วางมือให้ละ แกก็จะดูแค่แบบพวกถนนทำงานใหญ่ๆงานหลวงอะไรเงี้ยแต่งานชาวบ้านงานแบบนี้แกไม่ค่อยมาดูหรอก
ให้จัดการดูแลเอง
จัดการดูแลเองคือหามาให้แล้วก็จัดการเองอะประมาณนี้
เสี่ยชวนนี่เป็นลูกชายคนเดียว
ลูกชายคนเดียวลูกชายคนเล็กไม่มีพี่สาว
อ๋อแล้วก็พวก กิจการรถแมคโครรถสิบล้อเนี่ยก็ยกให้ลูกชาย
ก็ต้อง ก็ไม่ได้เชิงยกหรอกเขาก็ให้ดูแลแหละแต่เขาก็ไม่ได้มาวุ่นวายอะไรกับเรา
ก็คือว่าสร้างรากฐาน
เราก็ฟังครับ
วางใช่ใช่
ไล่แล้วไล่แล้ว
พ่อแม่เนาะ โอ้
โอ้มาไล่เขาเลยวะ
แไอเจแล้วทีนี้
โอ้
โอ
โอ้เรียบร้อย
้
ลุกว่าไดวะ
เฮ้ยคือเห็ดบาปข่อยแท้
อุ้ย
โอ้ พึ่งแตกแล้ว
เมี่ยม
มีพึ่งเนี่ยน่ะ
ปวดหัวเลยได้ปะ
อย่าง สัมภาษณ์ กำลังสัมภาษณ์นั่งพี่ตีเล็กสัมภาษณ์ดีๆเลยเออ
กำลังเพลินเลยครับ ป๋าแกบอกว่าเฮ้ยมานั่งคุยอะไรกันตรงนี้
ล้มเลยใช่ไหม
มึงจะสบายเกินไปแล้วไง
เอาผมให้ร่ม
ขอบคุณค่ะ
เสียสละ ลื่นล้มเลยพี่แซมเมื่อกี้เป็นไรเอง เมื่อย
ได้แล้วโฮมเฮาแบบนี้ หมดแล้วครับไม่มีแล้วครับโฮม
จากไม่มีแล้ว
โอ้ยแสบ
หมดแล้วนะครับ
โอ้มีพึ่งได้นั่นน่ะ
อ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเจ๊นะครับที่พวกเราเนี่ยหรือว่าหลายๆคนที่ยัง
เรียกเจ๊เหมือนแก่เลยยังไม่อยากแก่เลย
เอา คนต้องเรียกตามนี่แหละ มันจะเป็นต้องเรียกนะ
มันจำเป็นต้องเรียกครับ
มันจะเป็นต้องเรียกเพราะว่าคนอื่นเขาก็จะมองว่าโอ้โห
เป็นต้องเรียก
เจ๊หมวยเล็กนี่ทำไมสุดยอดจังเลยเนาะเห็นปะ
เจ๊ใช่
สุดยอดมากเลยครับ อายุแค่25อายุน้อย100 ล้าน
น้อยร้อย
แต่ว่าอายุน้อย100 ล้านเนี่ยไม่ได้ไปปล้นไปจี้ใครมา เนาะ
อายุน้อยร้อยร้อยนี่
ร้อยนี่ เป็นตัวอย่างครับผม เอาเป็นไอดอลเลย
โอ้ มีพึ่งด้วยนะ
เดี๋ยวต่อไปผมก็จะ แวะเวียนมาถ่ายทำทีมงานเจ๊อยู่
ได้เลยมาเลย
บ่อยๆครับ
ก็อยู่ในแถวนี้แหละ เดี๋ยวนี้น่าจะเก็บเลยอ่ะ อีกนานอ่ะ
อ๋อ
แดดออกเลยแหละ
ถ้าเป็นปกติเนี่ยเราจะต้องนัดกันมา
ใช่
แต่ถ้าจมแบบนี้ปุ๊บ
ไม่ได้นะ
ไม่ต้องนัดครับ ไม่ต้องเชิญผมก็มาครับ
มาบลึบ
<laughs> เจอผมแน่นอน
<laughs>
ระยะทางไม่ใช่ปัญหา
พี่ไปถ่ายเคยจมขนาดนี้ไหมเคยมีไหม
เคยครับ
เคยครับ
เหลือแต่กุ้งกีก็มีครับ เจ๊หิ้วตะกร้ามา เสิร์ฟถึง
เอาน้ำมาให้
เอาน้ำมาแจกนะครับ เย็นๆเลยขอบคุณมาก
อย่างนี้เลย
สวยและใจดีด้วยเนาะเดี๋ยวมิม
อัธยาศัยดีด้วย
อัธยาศัยดี คุยเก่ง
ใจดีด้วย
มีลูกได้ยังเจ๊
มีคนหนึ่ง
คนหนึ่งเจ๊ได้ลูกชายหรือลูกสาว
ลูกสาวค่ะ
โอ้ลูกสาว
โอ้ลูกสาว เอาละใครอยากจะเป็นมั่นหมายกับเจ๊ก็ หมายปองเอาไว้ครับ
เพิ่งไม่กี่เดือนเองใจเย็น
อ๋อ
ยังเด็กๆอยู่เลย
ไม่กี่เดือนเอง
6-7 เดือนเอง
แสดงว่าเจ๊ก็เพิ่งเอาลูกตั้ง หลังจากแต่งงาน
ก็พอท้องแล้วก็แต่งงานเลย
อ๋อ
แต่ว่ามาอยู่ ทำพวกเนี้ยช่วยเขาทำบัญชีทำอะไรอย่างเงี้ย มา2 ปีแล้ว
อืม
คือคบกันมาตั้งแต่ม .5 แล้วหลังจากม .5 จบม.6
อันนี้เราก็ฟังพี่ตีเล็กนะครับ ฟังพี่ตีเล็กอย่างเดียว
แล้วก็เจ๊ก็ไม่ได้ไปไหน
ไม่หนูเรียนจบหนูไปเรียนรังสิตจบปริญญาตรีหนูก็มาอยู่กับเขามาช่วยเขา
อ๋อจบรังสิตมาแล้วก็ แสดงว่าเสียสุวรรณนี่ เป็นผู้สนับสนุนนะครับ
<laughs> เป็นผู้สนับสนุน
โอ้นี่ก็ล้มต้นไม้แล้ว
ขอบคุณมากเจ๊ เดี๋ยวหาที่หลบภัยก่อนครับ
นี่เขากำลังใส่สายเนาะสายใช่ไหมพี่
ครับใช่ฝั่งนู้นเขากำลังใส่สาย
ใช่ไหม
เดี๋ยวรอชมปฏิบัติการกันต่อครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ
เรากำลังนั่งฟังพี่ตีเล็กสัมภาษณ์เจ๊ เพลินๆเลย
เจ๊นี่สุดยอดเลยครับผม
อืม
อยากจะให้ทุกคนเอาแบบอย่าง
ครับ
นะครับ
ครับ
อายุน้อยร้อยล้าน
ครับ
ไม่ได้ไปทำ แบบว่าธุรกิจอะไรที่มันที่เทาๆมืดๆไม่มี
ใช่ครับ
แบบนี้เลยครับที่เราเห็น
เนี่ยธุรกิจแบบนี้ครับแมคโครรถ10 ล้อ
ทุกอย่างได้ลงได้เสียภาษีหมด
ครับ
นี่ตัวอย่างที่ดี
อายุ25ครับ เท่าผมไหมเด็ก
ไม่แน่ 30อาจจะมีถ้าเรามาอีกรอบนึงอาจจะมีสัก10 คันเนาะเจ๊เนาะ อาจจะมี10 คันแล้ว
จริง จริง
ไม่ไหวหรอก
โอ้แข็งอยู่ไป ฝั่งนู้นก็กำลังใส่ทรายครับคันนี้ เอาไว้เจอคลิปหน้าครับ แล้วก็ภารกิจ กู้เจ้า XM ครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ